สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมาแนะนำนะครับว่าคุณนะครับเหมาะสำหรับนะครับไมค์แบบ USB หรือว่าไมค์แบบเครื่องบันทึกเสียงนะครับเพราะว่ามีบางคนมาถามพี่นะครับบอกว่าเออพี่อันเห็นพี่อันมีสองอันเลยเนี่ยแล้วผมเหมาะกับอันไหนมากกว่าล่ะเพราะว่าผมมี budget จำกัดนะพี่อันแบบว่าต้องต้องเลือกได้ตัวเดียวโอเคครับพี่อันก็จะมาให้คำแนะนำนะครับอย่างแรกนะครับก็ต้องดูในเรื่องของสิ่งที่เรียกว่า การใช้งานครับถ้าเกิดคุณใช้งานแบบอะไรครับเนี่ยอยู่ในห้องแบบพี่อันนะครับแล้วก็ใช้งานเป็นพวก cast เกมนะครับหรือว่าเป็นพวก broadcast นะครับหรือว่านั่งสัมภาษณ์กันในห้องเนี่ยห้องอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยแล้วก็คุยกันเนี่ยนะครับเพื่อทำสัมภาษณ์เนี่ยใช้ไมค์พวก USB พอนะครับในเวลาห้องที่อยู่เงียบๆนะครับเพราะว่าสาเหตุที่พี่อันแนะนำตัวนี้นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าไมค์ USB พวกนี้มันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่าเสียบนะครับเสียบปลั๊กปุ๊บนะครับเอ้ยขอโทษนะครับเสียบสาย USB ชุบไปต่อกับมือถือหรือต่อกับคอมก็ตามนะครับใช้ได้นะครับโดยไม่ต้องเขาเรียกว่าโดยไม่ต้องกลัวแบตหมดนะเพราะมันไม่ใช่ถ่านนะพอเสียบไปปุ๊บเนี่ยมันก็อัดได้ตลอดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นไมค์พวกเครื่องบันทึกเสียงนะครับเนี่ยมันจะต้องใช้ถ่านสอง ถ่านสองก้อนนะครับหรือว่าบางทีเนี่ยมันถ้าเกิดเรากลัวนะครับเราก็ต้องไปเสียบไอ้นี่เนี่ยครับสายแบบพี่อันเนี่ย เพื่อไปต่อกับไอ้ตรงนี้นะครับไฟบ้านเพื่อไม่ให้ไฟมันหมดนะครับแล้วก็อย่างเงี้ยครับบางทีมันก็เป็นปัญหาเนาะเพราะกว่าเราจะหาตำแหน่งได้นะครับที่ถูกต้องได้แล้วเราก็ต้องมาจัดวางก็ต้องมาเผื่อ USB เอ้ยเผื่อสายต่อไฟครับมันลำบากไม่เหมือน USB ครับอาหาตำแหน่งที่ถูกต้องได้อาเสียบปุ๊บแล้วก็คุยได้เลยนะครับดังนั้นถ้าเกิดใช้เฉพาะในบ้านอย่างเดียวนะครับพี่อันแนะนำเป็น USB พอนะครับแต่ถ้าเกิดใครบอกว่าพี่อั้นผมใช้ทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้านด้วยนะครับผมต้องออกไปสัมภาษณ์คนอื่นด้วยต้องใช้แบบเครื่องบันทึกเสียงนะครับเพราะอะไรครับเพราะเครื่องบันทึกเสียงเนี่ยถ้าเกิดคุณซื้อในเรื่องของเกรดนะครับที่มันดีหน่อยอย่างของพี่อั้นในเกรดดีหน่อยเห็นไหมครับ มันก็จะมีปุ่มพวกนี้สามารถที่จะตัดนะครับย่านการที่รบกวนในย่านต่ำได้นะครับในเบื้องต้นได้รวมถึงนะครับมีอุปกรณ์เสริมครับเนี่ยอย่างนี้ไอ้พวกฟองน้ำเนี่ยใส่บนหัวฟังนะครับก็สามารถสัมภาษณ์คนได้นะครับแล้วก็ การการรบกวนได้พอสมควรนะครับก็ใช้ทั้งในบ้านและนอกบ้านก็ได้นะครับแต่ว่าไอ้ตัวอันเนี้ยออกนอกบ้านไม่ได้นะครับเพราะมันไวมากเมื่อมันไวมากปุ๊บเนี่ย พูดอะไรมานะครับโอ้โหแบบเสียงรบกวนเต็มนะครับดังนั้นถ้าเกิดใครใช้ข้างในข้างนอกนะครับก็ต้องเป็นตัวนี้นะครับรวมถึงนะครับถ้าเกิดใช้ข้างนอกอย่างเดียวนะครับก็ต้องเป็นตัวนี้อย่างเดียวเหมือนกันนะครับมันก็จะเพราะว่าอะไรครับ เนี่ยมันก็จะมีอุปกรณ์ช่วยของเรานะครับถึงจะมีความไวมันก็จะมีโปรแกรมตัดในเครื่องเบื้องต้นแล้วก็มีอุปกรณ์การเสียงรบกวนในเบื้องต้นให้เรานะครับก็ใช้ในการสัมภาษณ์ข้างนอกได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือสิ่งที่เราจะต้องถามนะครับบางคนถามเนี่ยอย่างแรกเลย budget นะครับโอเคคืองบประมาณนะครับก็งบประมาณนะครับเอาตรงๆนะครับว่าถ้าเกิดคุณจะต้องใช้ของที่มัน ตัวนี้ที่มันมีเกรดดีๆหน่อยครับก็คือตัวนี้เริ่มที่ ที่ประมาณนัก สองพัน พี่อันเห็นล่าสุดเนี่ยเมื่อก่อนมันประมาณ สองพันห้าร้อย นะเดี๋ยวนี้ประมาณ สองพันสองร้อย ก็ซื้อได้เลยนะครับที่เป็น USB นะครับก็ว่ามีของจีนเข้ามาแล้วตัวนี้ก็แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวกแบบไมค์บันทึกเสียงเนี่ยมันจะเริ่มประมาณที่ประมาณสัก สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย นะเพราะว่าการที่ใช้ไมค์บันทึกเสียงเนี้ยคุณอย่าลืมนะคุณต้องซื้อแบบที่มันมีไอ้เครื่องช่วยตัดด้วยนะครับเครื่องแบบโปรแกรมที่มันช่วยตัดเสียงรบกวนเนี่ยนะเพราะถ้าเกิดคุณซื้อแบบถูกๆพันกว่าบาทนะครับคุณเอาไปบันทึกเสียงข้างนอกนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาคือนะครับ คุณก็ต้องมาตัดเองในคอมในมือถือแบบเปลืองมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องซื้อถ้าเกิด budget ที่แนะนำก็ประมาณตีไป สามพัน ไป อันนี้ก็ตีไปประมาณ สองพัน ต้นๆนะครับ สองพัน ก็ถึงจะซื้อได้นะครับ นี่ก็เรื่อง budget นะครับ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ว่าคุณต้องใช้งานให้ถูก ถ้าเกิดใช้อยู่ในบ้านอย่างเดียวตัวนี้พอนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดออกไปข้างนอกด้วยก็ตัวนี้พอ และอีกอย่างหนึ่งครับในเรื่องของคุณภาพของเสียงนะครับ ว่าคุณภาพของเสียงอ่ะมันก็สัมพันธ์กับราคาอีกนะครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดพูดตรงๆนะไมค์ usb ที่ราคาไม่เกิน สามพันห้าร้อย นะครับ เขาเก็บความละเอียดเสียงได้ที่ สิบหก บิต สี่สิบแปด เค นะครับ ก็ โอเค มันก็ดีกว่า ซี ดี แหละ โอเค ดีดีกว่า ซี ดี นิดนึงนะครับ มันก็ดีกว่า ซี ดี สมัยก่อน แต่ว่าถ้าเกิดเป็นไอ้พวกนี้นะครับ เป็นพวกนี้ ตอนนี้เก็บได้ที่ ยี่สิบสี่ บิต เก้าสิบหก เค เห็นไหมครับ มันสองเท่าเลยนะครับ ก็ ขึ้นกับคุณภาพที่คุณเชื่อต้องการได้ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเอาตรงๆนะ ถ้าเกิด สิบหก บิต สี่สิบแปด เค เนี่ย เปิดผ่านมือถือไม่รู้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณใส่หูฟังเนี่ยคุณจะแยกออกระหว่าง สิบหก บิตกับ ยี่สิบสี่ บิตละ แล้วถ้าเกิดเปิดเป็นแบบอะไรครับ ไอเนี่ย เปิดผ่านลำโพงนะ ยิ่งชัดเจนนะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการคุณภาพเสียงขนาดไหนด้วยแหละ เออ นะครับ ก็โอเคครับ อันนี้ก็เป็น สามคำแนะนำนะครับ ก็ดูก่อนนะว่า หนึ่ง เรื่องการใช้งานนะครับ แล้วก็สองนะครับ ในเรื่องของสิ่งที่เรียกว่า budget ที่คุณมีนะครับ และอย่างที่สามนะครับ เรื่องของการที่ต้องการเสียงที่ละเอียดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณต้องการเสียงที่ละเอียดมากอ่ะ บิตมันก็ต้องสูงขึ้นนะครับ เมื่อบิตสูงขึ้นมันก็ กลับไปข้อสองนะว่าคุณก็ต้องจ่ายแพงขึ้น แต่ว่าความจริงนะครับ ก็ไปดูนะครับ หลายๆคลิปก็ สิบหก บิต สี่สิบแปด เค ก็พอนะ พอนะสำหรับในการทำหลายๆอย่างนะ มัน มันพอนะ เพราะมันแยกไม่ออกนะครับ จาก ไอ้เนี่ยน่ะ คือ หลายตัวพูดตรงๆเลยว่าแยก แยกไม่ค่อยออกนะ คือถ้าเกิดเปิด มือถือปุ๊บเนี่ย คุณอัดด้วย สิบ หก บิตหรือ ยี่สิบสี่ บิตเนี่ย เปิดไม่ค่อยออกนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณใส่หูฟังแบบเกรดสูงๆ ราคาสัก สามพันเนี่ยมันจะเริ่มแยกออกนะครับ แล้วถ้าเกิดเออลำโพงเนี่ยยิ่งแยกออกอย่างชัดเจน ประเด็นก็คือว่าคุณก็คงจะไม่ได้ใช้ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำแบบมืออาชีพนะ ขนาดที่ เขาทำเป็นแบบ ผู้ติดตามสูงๆครับ มันก็ไม่ไม่มีความจำเป็นขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ามันเริ่มต้นได้นะครับ ไม่รับเริ่มต้นก็แนะนำ สิบหก บิต สี่สิบแปด เค นะครับ กับ usb ไปก็โอเคครับ ก็จบคำแนะนำไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็คิดว่าทุกคนคงได้ประโยชน์สำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนด้วยนะ